ข้างจะชัดเจนทิศทางสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรครับคุณธิพานววัฒนทรัพย์จาก YLG Bullion and Future จะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะครับคุณมนต์ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยถือว่ามีการปรับตัวลดลงนะคะค่อนข้างมากทีเดียวประมาณ500บาทต่อบาททองคำได้นะคะ
ครับ
หรือว่าถ้าเป็นราคาต่างประเทศก็ใกล้ๆ40เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ แล้วก็ประเด็นหลักๆเองนะคะตอนนี้เองเนี่ยก็ยังมีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าเราดูเทียบปีนี้กับปีที่แล้วนะคะในช่วงประมาณปลาย2สัปดาห์ลักษณะการย่อตัวของราคาทองคำเองออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นในลักษณะเดียวกันก็คือมีการปรับลดลงมาค่อนข้างมากแล้วก็ปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณต้นปีนะคะ
ครับ
ดังนั้นเองในสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยกรอบในสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ระดับ 1,620 เหรียญจนถึง 1,660 เหรียญซึ่งถ้าผ่าน 1,660 เหรียญไปได้เนี่ยเรามองว่าน่าจะมาหยุดที่ระดับประมาณ 1,680 เหรียญค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราก็จะอยู่ที่ 23,500 จนถึง 24,400 บาทต่อบาททองคำค่ะ
ครับเป็นไปได้ไหมครับว่าเม็ดเงินช่วงนี้มีการไหลเข้าตลาดทุนตลาดหุ้นทั่วโลกโดยเฉพาะเอเชียค่อนข้างเยอะทำให้หลายคนเนี่ยเทขายทองคำแล้วก็หันไปถือเป็นหลักทรัพย์แทน
เป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่า อาจจะมีการโยกย้ายเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าอย่างพวกกองทุนต่างๆเองมีการเทขายทองคำอย่างต่อเนื่องมาในช่วงประมาณ 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงอย่าง SPDR เองก็ขายออกมาประมาณเกือบๆ1ตันได้นะคะในช่วงประมาณสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ครับ
ส่วนสัปดาห์นี้ข่าวที่ต้องติดตามมีข่าวใหญ่ตัวเดียวนะคะก็คือในวันพฤหัสที่จะมีการประชุมของทางสหรัฐอเมริกาเองในเรื่องของหน้าผาทางการคลังก็ยังเป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามเพราะว่าประธานาธิบดีโอบามาเองนะคะก็ได้มีการกำหนดเส้นตายไว้ว่าน่าจะต้องหาข้อยุติได้ก่อนวันที่1มกราคมค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นทางคุณธิพามีคำแนะนำอย่างไรสำหรับนักลงทุนรายย่อยไหมครับว่าถ้าเกิดจะเข้าซื้อหรือว่าจะขายทองคำช่วงนี้นี่ควรจะดูจังหวะไหนที่จะตัดสินใจยังไงดี
ค่ะอย่างช่วงนี้เองเรามองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสในการปรับตัวลดลงอยู่นะคะถ้าเกิดว่านักลงทุนจะเข้ามาลงทุนโดยเฉพาะเป็นกลุ่มนักลงทุนระยะสั้นเองแนะนำให้ติดตามกรอบราคาอย่างสำคัญนะคะแล้วก็ถ้ามีการที่ราคาทองคำปรับตัวลดลงกว่าจุดที่ตั้งไว้ก็ควรจะต้องตัดขาดทุนด้วยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับคุณมนต์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นเป็นภาพรวมของราคาทองคำที่ดูเหมือนจะยัง สามารถปรับฐานราคาลดลงไปได้อีกนะครับเนื่องจากว่าเม็ดเงินต่างๆเริ่มไหลไปสู่พวกของตลาดทุนมากขึ้นแต่ว่าต้องดูระยะยาวว่าปีหน้า